วันนี้ช่างอ้วนจะมาทําไงครับมาตัดผมทรงตํารวจนเนาะทรงตำรวจครับเอาทรงตํารวจนนครับเอาเอาให้สั้นหน่อยครับเอาทรงตํารวจทหารน่ะครับนี่ครับนี่คือช่างอ,อ้วนนะครับนี่ช่างอ้วนแกก็มาตัดผมกับช่างอ,อ,อ้วนดูนะครับนี่ <c oughs> โอ้ยอย่างนี้เลยคุณวันชัยช่วยเอาลงให้ด้วยนะครับขอบคุณครับชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเออ <c oughs> ได้างี้เนาะครับผมได้เลยครับนี่ผมจะมาตัดคนนี้ชื่อช่งางอ้วนตั้งประเสริฐมันจะดีไหมวะดีครับของสานก็ดีมากจันเลยนะมันแล้วแต่แล้วแต่จะเอาว่ายัางไงสั่งมาเลยเอาให้นั่นมั่นใจคอัคือเนี่ยไอ สั้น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 แล้วก็ตรงกลางนี่ก็สั้นพอสมควรเออไม่แต่มันไม่ใช่ทหารเนาะเป็นตำรวจชั้นในสัญญาบัตรเนาะออครับเอาช่างอ้วนตัดให้ครับดูนะครับวิธีตัดของช่างอ้วนครับคุมผ้าปุ๊บปั๊บเรียบร้อยดูนะครับวิธีตัดเขาสั่งตามเขาสั่งเลยครับเขาสั่งมาว่าให้ตัดตามตามที่เขาต้องการดูช่างอ้วนจับปัจเจียนปุ๊บ ช่างอันช่างอ่อนก็สวมสวมฟันเบอร์สองโ <Okay. S 1> อเคึบนี่ดูนะดูช่างอ่อนตัดนะปึพอสวมฟันเบอร์สองเสร็จปึ๊บช่ <Okay. S 1> างอ่อนก็ใช้วีใหญ่ดูวิธีตัดของช่างอ่นอนร้บปื้นเนี่เริ่มตรงตางก่อนอางอันเนี่ย เราจะตัดเป็นทรงเขาเรียกว่าทหารชั้นสัญญาบัตรเราจะเริ่มจากตรงกลางก่อนอย่างนี้เป็นวิธีตัดของช่างอ่อนนะครับซึ่งคนอื่นจะเรียนแบบก็ได้เนี่ดูเขาเรียกทหารสัญญาบัตรสุดยอดครัญญบเขา,าจะเอาข้างบนนี่ให้ให้เป็นฉากก่อนเหมือนลันบินอะทรงคล้ายๆกันอเมริกันเลิฟลัลนบินลองทรงอเมริกันนี่พวกเดียวกันทั้งหมดเลย เราจะเริ่มตัดข้างบนก่อนอย่างนี้ึืบเอาให้สูกใจของของทางอ้วนทางอ้วนตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับธุรกิจโฆษณาได้นะครับเปิดแทงพระเปิดบอบกเบอร์โทรไม่มีเบอร์โทรโทรไลน์บอกเขาโทรศัพท์พังเอออย่างงั้นมันก็ขายไม่ได้มันก็ติดต่อตลาดไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ทางเน็ตทางไลน์งูดินประมูลสีเราคุยกับมันเลยงูดินประมูลสีช่วยส่งพระอรหันต์มาให้สักสององค์ไมมมาสักหอหนึง่งเออมาสักห่อหนึง่งแล้วทําไงละ่ะทีนี้การส่งมาจะต้องเสียค่าส่งให้มันไหมเสียดิต้องเสียให้เออบอกให้งูดินส่งมาจะเอาพระมาขายต่อให้ใช่วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ต้องอการพระชะนิดไหนพระหลักๆ บอกไปหนึ่งหลวงพ่อสองหลวงพ่อสามหลวงพ่อสี่หลวงแม่นอนอยู่บ้านลักนาเป็นคนดูเนาะใช่งูนินต้องห่วงพ่อแม่บ้างเนาะเ <Yeah. S 1> <c oughs> นี่ยครับตัดทร,รงนี้เขาเรียกว่าทรงลานบินนะครับนี่ดูวิธีขึ้นลานบิน mm hmm. แล้วก็มาตั้งฉากตรงนี้ขึ้นตั้งฉากทางนี้ขึ้น,น,นมันก็จะเป็นลานบินแล้ว ดูวิธีตั้งฉากของช่างอ้นนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็เมื่อเราตัดฉากข้างบนได้แล้วเนี่ยเราก็มาตั้งเอาเบอร์สองนี่แหละครับมันมีองศาของมันอยู่เราก็วีขึ้นแล้วตั้งฉากอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นทรงรานบินเขาเรียกว่าข้าราชการชั้นสัญญ,ญบัตรนี่คือ,ค,อคือตั้งฉากเ0้าสองศาไปร่วมกับด้านข้างนี่ ผมทำให้ดูอย่างชัดเลยนะครับชาเนตครับช่วยกดไ like, ลค์กดแชร์นี่คือฉากนี่คือฉากเพราะฉะนั้นฉากสองฉากมาตั้งกันก็เป็นเพลงของใครนะเส้นตรงเส้นหนึ่งมาประชิดรวมกันเ่ากบบสองมุมฉากกันนะครับอันเดียวกันถ้าเป็นช่างอ่อนก็ตัดผมครับตัดผม ทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไรผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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 ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมเขามันไฮโซผมมันโปโลเล่นแต่ไฮโลปปั่ันบ้านนอกคอกนาชีกระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแงนเอาเจนเล่นเจนพินแคนบ้านนาบาราปเจ้านะคลุกเคล้าควนตมโถมมาทับผมผมคนอีสานผมคนบ้านบ้านว่าสั้นจริงใจ ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็กยอดทักสินนี่สินพอตัวแม่คุณคงกลัวไม่ชัวงเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทอกศอตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม มันเจ็บจี๊ดจี๊ดนะถ้าคุณตัดผมโลกใบมันกลมมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลาตัดผมก็ตัดผมตัดผมก็ตัดผมมันเจ็บจี๊ดจี๊ดนะถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมกลมมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลาตัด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 ผมครับตัดผมครับ ขอบคุณครับชาเนตครับอันนี้เป็นวิถีของช่างอ้นตัดด้วยลองพลงด้วยครับถ้าจะให้เข้าใจก็ติดต่อสอบถามคุณมูดินประมูลสีนั่นแหละครับว่าทำไมช่างอ้นถึงตัดผมถอดเสื้อถ้าใส่เสื้อเป็นของปลอมใช่ถ้าถอดเสื้อเป็นของแท้อันนี้แค่แน่นอนครับ นี่แหละครับตัวจริงนะแล้วคุยกันมูดินดีครับตอนนี้คุยไปผมเป็นอาของช่างมูดินเนาะวะ่ะเนาะคุณลุงอ้วนชื่อจริงชื่ออ้วนตั้งประเสริฐเนาะหรือสิริการสร้างประเสริฐอย่างนี้ก็ได้คุณอาหลงนี่คืออาหลงตั้งประเสริฐเป็นอาของช่างอ้อนเป็นอาของงูดินเนาะแม่นมดเลยครับนี่ช่างอ้อนก็ตัดให้ดูอย่างนี้นะครับ ให้ให้ขาเน็ตได้ดูชัดๆเลยครับว่าเป็นทรงลานบินอเมริกันคือคอคอ,คอพระที่สมเด็จชอบที่สุดก็คือพ่ะสมเด็จระะพุทธ,ธาจารย์โตเนาะใช่แล้วก็ลองลองมาก็คือหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิมรุ่นใบเสมาหรือหลวงปู่ทิมรุ่นน้ำเต้าอ,อย่างนี้ก็พอได้อยู่งูดินพอมีอยู่เนาะ ส่งมาให้บ้างอันที่เป็นทองเหลืองทองแดงอะ่ะเนาะใช่เป็นเหลืองทองอะ่ะอูดินส่งมาให้บ้างก็ได้นะไม่ต้องไปเสียดายหรอกพระนะเนาะเอาไว้ให้อาขายเออต้องบอกอย่างงั้นคุยไปเดี๋ยวมันก็ส่งมาให้หรอกหูดินใจดีเป็นคนใจดีเดี๋ยวอาจ่ายก็ส่งเองอ่าบอกไปส่งมาบ้านเลขที่นี้แหละทั้งอ้อนนี่เนาะทั้งอ้อนจะได้ขยักไว้เนาะ <c oughs> <c oughs> ทังวันชอบวางอันนอก,กนี่ครับให้ดูข้างหน้าข้างหลังอย่างนี้ให้ดูด้านข้างอย่างนี้แล้วผมจะตัดด้านข้างให้ดูว่าตรงลานบินหลังจากเราขึ้นได้ฉากแล้วเราก็ทําอย่างนี้ปรับฟันลงสามกิ๊กแล้วก็ลากขึ้นอย่างนี้ มากขึ้นอย่างนี้แล้วก็เอาวีลองวีลองอย่างนี้ฟันปรับฟันได้ที่นี่เลยครับคือช่างอ้องก็ตั้งใจตัดอย่างนี้แหละถ้าใครว่าไม่ดีจะด,ดุจะด่ายังไงก็นิยมว่ามาเขาก็สอนวิธีตัดแบบง่ายๆ ยอมรับคําติครับแล้วก็ยอมรับสมาชิกที่เป็นช่างตัดผมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใช่ถ้าคนไหนกดไลค์กดแชร์ให้จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพื่อให้กําลังใจคนทําวีดีโอนะครับเนาะเพราะว่ามันทำยากจริงๆแนหะตั้งถ่ายทํายากหาคนถ่ายก็ไม่ได้กล้องก็ไม่ดีช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับครับ ท้งออนก็สอนวิธีตัดทรงลานบินอเมริกันง่ายๆนี่ครับด้านหลังก็ตัดให้ดูเอาวีลองปพขึ้นมารับกับด้านบนบบบทำให้มันเป็นนวลกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนให้ได้เพราะเราตั้งฉากโครงสร้างมันได้แล้ว ้านหลังก็เหลือแต่เขาวนวนลำกลมมคืนซึ่งหัวคนเรามันไม่เหมือนกันหรอกเราจะตัดเหมือนไม่เหมือนแต่ให้มันออกแบบมาเหมือนใกล้เคียงนิดๆจะให้มันเป๊ะเหมือนอย่างในภาพในรูปก,ก็เขาถ่ายภาพเอาอันสวยมาให้เราดูแต่วิธีตัดในงานมันจะสอนเราในหน้าง,งานของเราเองเก่งไม่เก่งอยู่ที่การกระทำฝึกทำขยันทำอดทนทำ สวยไม่สวยอยู่ที่แขกมานั่งแล้วก็ตัดให้เขาแล้วก็ชมว่าสวยหรือเขาติดเราบ้างเราก็ฟังว่าตรงนี้เราทําไม่ดีนะตรงนั้นทําไม่ดีนะอันนั้นเป็นช่างที่ดีถ้าช่างที่เร็วนะเขาติยังไงมาก็ด่าอย่างเดียวไม่ยอมรับความเป็นจริงของตัวเองแก้ไขคนดีแก้ไขคนจังไรแก้ตัวช่างก็เหมือนกันถ้าจะเป็นคนช่างไม่ดีจะแก้ตัวเองตลอด ทำไม่ดีก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองทําไม่ดีจะแ,แก้ตัวตลอดอะไรคือเขาเรียกว่าคนจังไรแก้ตัวคนชั่วทําลายคือหมายความว่ามีอะไรก็คว้างก็เปี้ยงก็เวียงก็โยนไปเครื่องมือไม่ดีบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เขาเรียกช่างที่ไม่ดีโยนเครื่องมือต่อหน้าแขกพูดเสียงดังคำว่าไม่ไพเราะต่อหน้าแขกอย่างนี้ก็ไม่ดีเป็นช่างที่ไม่ดีกับแขกเนี่ยเราถือว่าเป็น เป็นพระเจ้าเลยเป็นลูกค้าเราเขาจะดุจะด่างไงก็ต้องคับขอบคุณคับอย่างเดียวถ้าไม่เชื่อก็ลองดูมันจะมีขาประจำเยอะเลยถ้าทำแบบอาจารย์กันง,งาบอกจะมีขาประจำเยอะแต่ถ้าตัดไปด่าไปบ่นไปถามไปว่าจะเอาทรงนั้นจะเอาทรงนี้มันไม่มั่นใจแนละ้วมันก็ตัดไปก็แก้ไปอย่างนั้นเขาเรียกว่าช่างไม่มั่นใจซึ่ง จะเอาให้ดีกว่านั้นก็ได้แต่ซึ่งทํามันทํายากก็เลยแก้ตัวไปว่าเอาแบบนี้แหละเอาอย่างนี้แหละ,น,หละนั่นอ่ะคือเลยก็เรียกว่าช่างที่แก้ตัวไม่ดีต้องทําให้ดีจนได้นั่นแหละครับคือที่มาของช่างที่ดีกับช่างที่ไม่ดีช่างตัดผมนี่เขาสมวคลิขสิทธิ์ไว้ให้ไว้ให้เฉพาะคนไทยเท่านั้นคนต่างชาติเขาไม่ให้ตัดเพราะเขาไม่มั่นใจว่าเครื่องมืออุปกรณ์มันมีแต่อาวุธ ทางตัดผมนี่มีกันไกลก็แหลมมีโกนก็คมอันตรายเกิดได้ทุกเมือ่อเพราะฉะนั้นเขาถึงสงวนลิขสิทธิ์ไว้ให้คนไทยตัดให้คนไทยด้วยกันเขาจะไม่ฆ่าชาติเดียวกันนั่นแหละครับที่เป็นวิชาอาชีพที่สงวนที่สุดเนี่ยดูวิธีตัดของช่างอ่อนครับตัดจนเสร็จเลยนี่ให้ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวานอันนี้เขาเรียกว่าลานบินอเมริกันเลิฟ หรือว่าลานบินธรรมดาวิลองสั้นวีลองยาวเนี่ยพวกนี้พวกทรงเดียวกันดิ้นเอาว่ามันจะไปขนาดไหนจริงๆก,ก็ปรับพันลงสองกิกสามกิ๊กกันก็ตัดได้เลยทีนี้เราก็ดูฉากว่าตรงไหนไม่ดีอย่างนี้เราก็ดูอย่างนี้มองฉากว่าซ้ายขวาหน้าหลังแล้วเราก็มาตัดอย่างนี้ให้มันได้ฉากเข้ามา แต่อาจารย์ให้ไกด์ไลน์คืออาจารย์อ้อนเนี่ยว่าด้านบนนี่จะต้องขึ้นก่อนเพราะเพราะการหาฉากของมุมเนี่ยนี่สมมติว่าเราจะเอาตรงนี้ขึ้นไปก็ให้มันได้ฉากชนฉากชนถัาสมมุติด้านหลังนี่ก็นดันตรงนี้ไปก็ให้มันได้ฉากพอดีให้ได้ฉากพอดีให้ได้ฉากพอดีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยนี่แหละครับเขาเรียกว่าลัานบินอเมริกันเลิฟชื่อทรง ไม่ต้องถามหลายครั้งคือลานบินนี่ก็จะต้องคําว่าลานบินก็คือด้านบนนี่จะต้องเสมอกันป๊บถ้าเราไม่ตัดข้างบนก่อนไกด์ลายเราจะทําไม่ได้เพราะหัวคนเรามันจะเป็นรูปโค้งอย่างนี้เราไม่หาไกด์ลายก่อนมันจะทําไม่ได้ครับอันนี้ก็ถือว่าเกือบจะเสร็จแล้วผมจะย้าให้ดูนิดนึงเพื่อที่จะให้เรานี่มั่นใจนะครับดูดูความมั่นใจนะครับปึ๊บ อย่างตรงไหนไม่ดีนี่เราจะมาเก็บซ้ําอีกครั้งหนึ่งเพราะอันนี้ผมทํารีบถ่ายทําอย่างตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่ดีผมก็จะมาเก็บด้านบนนี้ได้ฉากแล้วแล้วก็มาดูด้านหลังนี่ตรงไหนไม่ดีผมก็จะมาเก็บซ้ําให้อีกครั้งหนึ่งเช่นว่าตรงนี้มีขาวดํากลมกลืนแล้วก็เอาหวีรองเช่นว่าตรงนี้ตรงนี้เราจะต้องมากันเหลี่ยมกันโค้งกันฉากเช่นว่าตรงนี้มันไม่ดี อันนี้ผมทําเพื่ออธิบายให้รู้ว่าไอ้ส่วนไม่ดีกับส่วนดีมันต่างกันเราจะต้องมาเก็บขาวนนวนกลมกลืนให้ได้นี่คือลันบินนี่มันจะขึ้นอย่างนี้ดูหูนี่เราก็จะให้อยู่ประมาณสองเซนตรงนี้ด้านบนนี่ก็ให้ฉากอย่างนี้ซึ่งคนหน้าายอย่างนี้นี่ให้ดูชัดๆข้างหน้าเลยครับคนหัวแหลมหัวเนี่ยมันก็เริ่มเข้าทรงแล้วเขาเรียกว่าลัานบินอเมริกันลันบินวีเปนี่นี่แหละครับคือไกด์ไลน์ปากอะไรถึงวันไทยไหมครับ ไม่ฝากแล้วขอให้กดไลค์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ